เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
พิษหนอนคัน
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
Pop it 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 it
เล่นอะไรอยู่พี่กุ๊ก
ฮะ เล่น Pop It ค่ะ แล้วก็จะสไลเดอร์ด้วย
เดี๋ยว
Pop It สไลเดอร์
โอ้โหพ่อเป็นสไลเดอร์นึกว่าคนสไลเดอร์
อะไร โอ้คนสไลเดอร์ก็แตกสิคะ
นั่นน่ะสิมันของเด็กเล่นนี่พี่กุ๊ก
ใช่ ยังไง เราจะมาดูว่า Pop It สไลเดอร์ Pop It อันไหนจะลงไปก่อน เอานะ 1 2 3โอ้ น้องสี่เหลี่ยมเป็นผู้ชนะ
โอ้ย มาเล่นอยู่แต่ตรงนี้ ว่าแต่พี่แสงหายไปไหนพี่กุ๊กกุ๊ก
พี่แสงเหรอ
เออ
พี่แสง How are you เอ้ยไม่ใช่ Where are you
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยนั่นไง
ใช่ไหมน่ะไปดูดิ
อ๋อจริงด้วย ทำอะไรอยู่น่ะ
ก่อน
โอ้
หรือป้าอะไรทำสวนตรงนั้น
โห เล่นน้ำสงกรานต์
เฮ้ย
ไม่บอกกัน
เดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยวต้องรีบตาม
ทางเดินนี่จะรอดไหมเนี่ย
ต้องรอด
เฮ้ย
บุ้มลงไปเนาะ โอ้ยพี่แสงทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เข้าห้องน้ำอยู่มั้ง
โอ้ยก็ว่าทำไมเหม็นๆเฮ้ย ไม่ใช่ ทำอะไรคะเนี่ยเล่นสงกรานต์เหรอ
พูดมาได้ยังไงเล่นสงกรานต์มันไม่มีมา2 ปีแล้วนะ
จริงด้วย
ทำงานนะสิ เกิดเป็นพี่แสนลำบากโดนใช้ให้ทำอยู่คนเดียว
แล้วตอนนี้ทำสวนอะไรคะเนี่ย โอ้นี่มันคือสวนฟักทอง
ใช่ อันนี้ฟักทองแล้วน้องกุ๊กกุ๊กอะไปไหนมา
ไปเล่น
ทำไมไม่มาช่วยพี่ทำงานบ้างอะ
Pop It
พอปิด เวลานี้เนี่ยนะ
ใช่
เนี่ยเอาไปรถต่อสิ
เอาไปรถต่อเหรอ
เหนื่อย
เฮ้ย ไม่ได้ค่ะ เป็นพี่ต้องทำอ่ะ พี่แสงเอาไป
ว้าย แล้วตามหาพี่ทำไมอะ
ก็กูอาจจะมาชวนพี่แสงไปเล่น Pop It ไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากเป็นเจ้านายละ
นั่นน่ะสิ โอ้มัวแต่เล่นนั่นแหละดูคนอื่นเขาทำการทำงานนี่สิกุ๊กกุ๊ก
ใช่
อ่ะโอเค
ทำตัวประโยชน์บ้าง
งั้นเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กช่วยทำงานค่ะ งานต่อไปคืออะไรคะ
เก็บผักขุดดินถอนหญ้าส่วนตรงนู้นพี่ยังไม่ได้เริ่มเลย
โอ้ สารพัด
ถ้าอยากชวนพี่ไปเล่นด้วยนะ
โอเค
ต้องช่วยพี่ทำงานบ้าน
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กไปช่วย แต่อันดับแรกนะ เราต้องมีอุปกรณ์ที่มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยถุงมือ
ถุงมือพลาสติก
ใช่ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าในดินน่ะ มันจะมีแมงอะไรบ้าง เราต้อง safety ค่ะ แล้วของพี่แสงล่ะ
ไม่จะไปมีได้ยังไงเนี่ยพี่ก็ใช้มือเปล่ามาตลอดทำงานเนี่ย
อ้าวอ๋อโอเคค่ะไป
ร้อน
โอเคโอ้แป้งผัก
มัดผม ร้อนเหลือเกิน
โอ้โห นั่นก็แป้ง ไหน แปรงสีฟันไม่ใช่แปรงอะไรคะ
ข้าวโพด
อ๋อ
แต่มันยังไม่ออกอ่ะ แต่หญ้าออกเต็มเลย
แต่กุ๊กกุ๊กอยากกินข้าวโพดนะคะจะกินข้าวโพดจะกินข้าวโพดจะกินข้าวโพด
หยุด ดูสิข้าวโพดอันแค่เนี้ย กินสลัดหรือผักบุ้งไปก่อนไหมอะ
ผักบุ้งเหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอคะ
เนี่ย กำลังได้ที่เลยเด็ดได้แหละ
โอ้ยโห
เดี๋ยว แต่ต้องช่วยพี่ถอนหญ้าก่อนนะ
อ๋อค่ะ เบื่อจริงๆ
A few moments later.
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีหลายตัวเลย เฮ้ยนี่มันไส้เดือนดินนี่ เฮ้ย น้องกุ๊กกลัวนี่หว่า รู้ละจะหาเรื่องอะไรมาใช้งานดี เอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดี ตัวไหนตัวใหญ่ เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวใหญ่ดี มาเป็นเหยื่อให้พี่เส้นดีๆนะน้องนะ
โอ้ยหญ้าเยอะจริง
กุ๊กกุ๊ก
อะไรคะ
ทำงานเหนื่อยเปล่า
เหนื่อยมากค่ะเนี่ยหญ้าเยอะ
ดูนี่สิพี่มีของขวัญให้
อะไรคะ
นี่
เป็นลมไปแล้วพี่แสง
มันไม่ใช่งู มันคือไส้เดือนไส้เดือน พี่ให้
แน่ใจนะคะว่า มันไม่ใช่งูอ่ะ
มันจะใช่ได้ยังไงแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าจับเดี๋ยวน้องตกใจเดี๋ยวน้องตกใจ ฮะ กลัวใช่ไหม
แล้วไส้เดือนมันมีประโยชน์อะไรอ่ะ
มันก็จะเป็นปุ๋ยให้กับดินไง ถ้าไม่อยากโดนแกล้งแบบเนี้ย ต้องทำงานแทนพี่ทั้งหมดเข้าใจไหม ระวังมันจะไปอยู่ที่ผมนะ ไปถอนหญ้าที่ต้นข้าวโพดให้หน่อย
ก็ได้ค่ะพี่แสงจำไว้เลยนะแกล้งคนอื่นน่ะกรรมจะตามสนอง
พูดว่าไงนะ
ก็
พูดว่าไงนะ
กรรมแล้วก็เบเบแล้วก็กรรม
แล้วก็ไปถอนหญ้าซะดี
โอเค ฝากไว้ก่อนเถอะ
หุยหุย โอ้ยแค่นี้ก็ทำเป็นกลัว
15 minutes later.
ผักบุ้งได้ที่แล้วนี่ว่าเก็บไปขายดีกว่าจะได้เอาตังมาซื้อขนมกิน โอ้ เฮ้ยทำไมต้นผักบุ้งเรามีหนอนอะ เฮ้ย สกปรกหมดเลย ว่าแต่หนอนอะไรเนี่ย ดูสิมันเป็นฝีมือหนอนแน่ๆเลย ตายเลย ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เฮ้ย
อะไร
นี่เรียกทำแล้วเหรอ
ใช่ค่ะนี่ไงตัดหญ้านี่ไง นี่ด้วยดาบพิฆาตอสูร
โอ้ยดาบพังหมด ฝากไว้ก่อนเฮ้ย อะไร
เฮ้ยแขนพี่แสงโดนอะไรมา
ทำไม แขนพี่เป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมแขนพี่แสงมันถึงเป็นตุ่มแบบนี้
หนูรู้ว่าพี่แพ้หญ้าแถวนี้
เดี๋ยวนะพี่แสงลองนึกดีๆว่าไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้ค่ะ อ๋อรู้แล้วเพราะพี่แสงอะ จับไส้เดือนมันล่อกุ๊กกุ๊กเมื่อกี้ไงกำเลยตามสนอง
เดี๋ยว พี่ใช้นิ้วจับ แค่นิ้วไม่เป็นไรแต่ทำไมมันคันอ่ะ
เฮ้ยมันแดงมากเลยอะมันแดงเหมือนคนเป็นลมพิษ
อืม
หรือคนแพ้
พี่รู้สึกมันแสบๆคันๆเนี่ยตอนเนี้ย
แมลงมีพิษ
นั่นสิ
แมลงเหรอ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
แมลง เมื่อกี้ตอนที่พี่เก็บผักบุ้ง โอ้มีหนอนตกลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นมันหนอนคันพิษหนอนคัน
นั่นน่ะสิ
แต่มันเป็นหนอนตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
ไม่ มันหนอนตัวเล็กๆสีดำๆหรือเปล่าคะ
ใช่นี่ไงมันทิ้งคราบสีดำๆไว้เนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้แหละคือพิษหนอนคัน
แล้วไปทำไงอะ ใช้น้ำลายเหรอ
ต้องรีบไปล้างน้ำค่ะรีบไปล้าง
ไปปฐมพยาบาล
ไปโรงพยาบาลไปรีบไปนู่นห้องน้ำอยู่ทางนู้นไปเร็ว
ไหนอะ
เร็ว หนอนคัน ปฐมพยาบาลช่วยปฐมพยาบาล พี่แสง อันดับแรกเราต้องล้างก่อนเอามือมาค่ะ
อุ้ยโอ้ยมันแสบอ่ะ
ก็เพราะเกาไงมันเลยแสบเปิดชุดปฐมพยาบาล
โอ้โห พกมาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ แต่เดี๋ยวนะคะ
ใช้ไหนได้บ้างอะ แต่อันนี้ผ้าก๊อซ อันนี้สำหรับคน
ผ้าพันแขน
นั่นน่ะสิ
แขนหัก
ทำไม มันเป็นเหมือนชุดปฐมพยาบาลพวกอุบัติเหตุอะพี่กุ๊กกุ๊ก
แผลไหมน้ำร้อนลวก
เอ้า
ถุงมือไม่เห็นมีอะไรใช้ได้เลย
มันต้องเป็นพวก อะไรอะสำหรับสัตว์กัดต่อยอะพี่กุ๊ก
สัตว์กัดต่อย
เออ
ยาหม่องมีไหม
ไม่มี
ยาหม่องก็ไม่มีแอลกอฮอล์มีไหม
ไม่มี
โอ้แล้วเอามาทำไมเนี่ย
โอ๊ย งั้น
ไปโรงพยาบาลอะง่ายสุดแล้ว
โอเคค่ะไปโรงพยาบาลอะไรเนี่ยเก็บก่อน
กลับไปเลยเนี่ย
ซื้อมาต้องแพง ไปโรงพยาบาลเอ้ยพิษหนอนคันทุกคนคะพี่แสงอะเจอพิษหนอนคันถ้าใครอะเจอหนอนอะต้องรีบล้างนะคะแล้วก็ทำแผลนะเราไม่รู้ว่าหนอนตัวนั้นอะมันเป็นหนอนมีพิษหรือหนอนบุ้งโดยเฉพาะหนอนที่เป็นสีดำอันตรายมากๆเลยนะคะถ้าใครอะเจอต้องระวังให้ดีนะวันนี้ไปแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิ
พี่แสงแล้วด้วย
เร็ว